สบายดีอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องครับอยู่กทมครับ กลางทุ่งมหาสารคาม พวกล่ะกำลังซ้อมรถแข่งรถอยู่กับพี่ สถานที่สุดยอดเลย ดอนปูตา ดอนปูตา ของ ของหมู่บ้านครับดอนดอนปูตาเพิ่นเอิ้นดอนปูตาหยังเนาะบัดนี้เนาะ สถานที่ สุดยอดแฮง นี่ครับหมองตั้งไว้ที่อยู่ซื่อนี่ครับมื้ออื่นเราทำการแสดงอยู่นี่เริ่มบ่ายสอง ฮอดฮอดหกทุ่มว่าซั่นครับมีแข่งรถ มอเตอร์ไซค์มอเตอร์คอร์สสนามแข่งมอเตอร์คอร์ส แข่งมื้ออื่นหมดแล้วครับตอนนี้กำลังซ้อมอยู่ เพิ่นแข่งมื้อแลงหรือแข่งมื้อใดนี่แข่งมื้ออื่นติครับเนี่ย อ๋อแข่งมื้ออื่นมื้ออื่นก่อนหมอลำสิเล่นเนาะ ปะโตงานใหญ่งานโต ว่าธรรมดาครับพี่น้องงานของท่านอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมครับ พอสุทิน คลังแสง งานใหญ่กระดอกกระเดีย บรรยากาศก็เป็นธรรมชาติ ชื่องานว่าสืบสานตำนานเลี้ยงดอนปู่ตา มีจุดบั้งไฟพร้อมครับมื้ออื่นมีจุดบั้งไฟมีแข่ง มอเตอร์ไซค์มอเตอร์คอร์ส ทีมงานเราเดินทางมาบ่ทันหมดตอนนี้ แต่ว่าอันพ่อค้าแม่ค้าอันเขาเจ้ามาตั้งร้านถ่าแล้ว เพิ่นฮู้จักก่อนเฮาซ้ำ <laughs> ทีมงานกำลังทยอยมา ส่วนหนึ่งที่อยู่พักกันอยู่ในวิทยาลัยของ คือสิเป็นของอัน พอสุทินนั่นแหละครับ พอเพิ่นก็อยู่หั่น เห็นแอดมินเบนไปถ่ายคลิปอยู่ เพิ่นก็อยู่หั่น ครับ กับทีมทหาร ทีมทหารที่พักอยู่ในหม่องที่ผมถ่ายคลิปที่แรกอะพี่น้องอยู่ในวิทยาลัยนะ เพิ่นมาเฮ็ดสะพานตัวนี้แหละครับ นี่ครับเป็นสะพานของ ทหาร มาร่วมสร้างเฮ็ดซ้ำนี่หรือว่าสิเฮ็ดเป็นโค้งก็บ่ฮู้คือกันเด้อครับพี่น้อง ไว้บ่รถนี่มองนี่ละมองมองสิยากอะ นี่แหละมองสิยากมองสุดท้ายนี่แหละมันสูง มองนี่ขึ้นบ่ได้แท้มันสั้นโพด มันสูง มันสูงมันสั้นแฮง
แม่แล้วมันขึ้นจังสั่นเนาะ
มันสิปีนลงเนี่ยจูงเอาจูงเอา ปลดเกียร์ว่างจูงเอาดีกว่ามันสิพุ่งวะ เออปลดปลดเกียร์ว่างค่อยยู่ขึ้นดีกว่า ปลอดภัยกว่า สะพานครับ ทหารที่อยู่ในนั่นแหละอยู่หม่องพักเฮาหม่องหม่องพักแรมของทีมงานส่วนหนึ่งครับ รถทหารหลายๆนั่นแหละที่ผู้ขาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเพิ่นมาเฮ็ดสะพานหม่องนี้แหละครับ แต่มันสิเป็นสะพานใหญ่คือน่าสิเป็นแบบนั้นครับ อันนี้คือสิเป็นการเริ่มต้นเฮ็ดซื่อๆเพราะว่ายังเป็นเอาเรือ เรือของทหารมามาวางเป็นพื้นอยู่ สุดยอดสถานที่อีหลีบัดนี้ คักขนาด มีแข่งเรือนำบ่
เนื้อไฟเบิ่งเนื้อไฟรัก
สวัสดีจ้า ลูกสาว เอามีมีดตีนั่น โอ้ยพอก็ตื่นหมดใส่เบิ่งกันนะให้พ่อเบิ่งเนี่ย โอ้ยนึกนึกว่าเราสิเอามีดมาฟันเอามีดมีดนี่พี่น้องบัดทั้งปีนมาทางนี้เป็นโทรศัพท์โอ้ย ปาดเป็นตาย้านเดี๋ยวว่าให้เบิ่งไหมเนี่ย เอาจังซี่ก็มีติเอา ครับพี่น้องมีดเด้ที่แรกผมเห็นทางนี้นะผมก็ว่ามีดนะบัดปีนขึ้นมาทางนี้เป็นโทรศัพท์พะนะ โอ้ย เอาเฮ็ดไปทั่วทีบเนาะ ผู้ขายนี่ก็ได้เขาก็ตื่นหมดเว้ยเขาว่าเป็นมีดอีหลี บรรยากาศ ช่วงเตรียมงานนี่แหละพี่น้องครับ โอ้ยมีหอดร้านก๋วยเตี๋ยวก็มาแล้วบ่เนี่ยเครื่องดื่มเย็นๆก็มา ร้านค้าร้านขายเพิ่นฮู้จักก่อนหมอลำพุ่นเด้ออย่าว่าเด้อ หมอลำอยู่ไสเขาเจ้าไปตั้งร้านทานแล้วนี่ ทางนั้นเป็นหม่องฝากรถกับเป็นห้องน้ำครับ เดี๋ยวสุดยอด เขตรอยต่อระหว่างอำเภอ เชียงยืน โกสุม แล้วก็อำเภอเมืองขอนแก่นครับเนี่ยละแวกนี้เวิ้งนี่เลยครับ ไปอีกสิบกว่าโลขันตรงไปก่อนทางสีเลี้ยวเข้ามาฝากเชียงยืนไปประมาณสิบเจ็ด สิบแปดโลก็เป็นขอนไอตัวอำเภอเมืองขอนแก่นแล้วนี่พี่น้อง โอ้สถานที่ คัก โอ้ยพอสุทินเราพาทีมงานเรามาเบิ่งตรวจมาเบิ่งงานครับ วัยรุ่นก็ขี่รถซิ่งๆเนี่ยวัยรุ่นก็ได้ มื้อนี้ม่วนคักโพดพุ่นแล้วพี่น้อง คือสิเป็นตาม่วน อีหล่าอยู่บ้านนี่ติ ไกลบ่ลูก นี่ดิ อยู่คนละฟากทงนี่สิลูก มาขายของหรือมาอะไรนี่ มาเซอร์เวย์สถานที่ ลูกสาวมา เซิร์ฟไอ้ เซอร์เวย์สถานที่มาหาเบิ่งหม่อง ขายของนำพะนะเอา นั่งอยากอายกล้อง งานสืบสาน นี่ครับท่านรัฐมนตรีสุทินใส่หมวกขาวๆเนี่ยครับบ่ไปถ่ายใกล้หรอกครับมัน บ่เป็นการสมควรปานใดให้เพิ่นเบิ่งงานของเพิ่นซะ ทีมงานเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลผู้ติดตามเพิ่น กำลังมาเบิ่งบริเวณงานสถานที่ครับ ท่านอดีตรัฐมนตรี กระทรวงกลาโหมสมัย นายก อิหยังก่อทวีสินทวีสินแม่ผู้ขาก็ลืมชื่อเพิ่น ครับเพิ่นมาตรวจงานมาเบิ่งสถานที่ครับ ร้านค้าร้านขาย มากันแล้วครับ เอิ้นก็สิมีพิธีทางศาสนาคือ น่าจะเป็นการไหว้บวงสรวงดอนปู่ตาก่อนครับ เดี๋ยวผู้หาจะพาพี่น้องย่างไปดอนปู่ตา ที่เพิ่นนับถือกัน ท่าห้องบ้านครับ สถานหมองถ่ายรูปหมองทิปฟี่ครับพี่น้อง เซลฟี่นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นท่าลง คือผูก ผ้างามแต่เราสิบ่มีการปล่อยปลาบ่เนาะน่าสิมีเด้นี่ ตำบลพื้นที่ตำบลกู่ทอง หรือหรือว่ามีแข่งเรือนำพี่น้องพอมีเส้นชัยไหม ผู้ขาคิดว่าต้องมีครับโอ้นี่เด้ นี่นี่ครับ เอิ้นว่าเรือเรือคายักบ่นี่ โอ้ยผู้ขาก็เว้าเดาๆคันผิดพลาดขออภัยนะพี่น้องบ่มีความรู้ปานใดดอกเรื่องอันเรือนี่เห็นก็เลยเว้าสู่ฟังซื่อๆเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทหาร กับเจ้าหน้าที่คณะกรรมการผู้จัดงานของ ท่านสุทินนี่เพิ่นเพิ่นกำลังเตรียมสถานที่ผูกธงคันผูกธงจังซี่เฮาเห็นในโทรทัศน์ ก็แม่นแข่งเรือล่ะเนาะพี่น้อง แข่งเรือคักๆนี่แหละ คันบ่ตัว ผมสันนิษฐานว่านี่กุดอ้ายลายนี่อ้ายลายนี่คือแขเด้พี่น้อง มันก็แม่นมันก็แม่นคือผมสันนิษฐานนั่นแหละผมว่าคิดว่าแม่นเพราะว่า นี่ไหมครับ ถามอันอีแม่สองสามคนยืนอยู่หันว่าหันบ่ได้ถ่ายคลิปไว้แล้วว่า ถ้าพอแต่แม่เอิ้นว่ากุดบักลายกุดบักลาย บักลายนี่คือแขครับ สิเป็นเวิ้งนี่แหละเขาเจ้าก็สมัยเก่าเนาะ คนก็สิบ่กล้ามาทำมาหากินนี่ครับคันมันหกมันเป็นดอนหกๆเนาะ เวิ้งนี่ก็เป็นตาย้านอยู่เด้เวิ้งกว้างๆสมัยเก่านี่ อันนี้เพิ่นมาปรับ เพิ่นมาปรับที่มาเฮ็ดที่ เพื่อเป็นสถานที่จัดงานมันก็เลยเบิ่งสะอาดหูสะอาดตาครับ โอ้ดอนปู่ตาพี่น้อง นี่โครงการปลูกต้นไม้พร้อม นี่ครับรถแห่ของเพิ่นเองครับ ของพ่อสุทินคลังแสง เพิ่นมีรถแห่เพื่อมาประชาสัมพันธ์ในงานนำ โอ้ลิขสิทธิ์บ่น้อพอข่อย คุณครับดอนพุตาเดี๋ยวจังหน่อยตะวันตกโพเพสิมาไทยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งมันจังไดบรรยากาศเนาะ ที่ค่ำๆจังหน่อยจังเป็นตาย้านคนขิ้งลุก เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายปุ้นปุ้น